ผู้อาวุโสหอแก้วเจ็ดสมบัติ คนที่หนึ่งเฉินซิน ระดับพลังวิญญาณระดับ เก้าสิบเจ็ด ฉายา พรหมยุทธเทพกระบี่ วิญญาณยุทธกระบี่เจ็ดสังหาร วงแหวนวิญญาณฉบับนิยาย สองเหลือง สามม่วง สี่ดำ วงแหวนวิญญาณฉบับอนิเมะ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ ความสามารถพื้นฐานของจิตวิญญาณกระบี่เจ็ดสังหาร ความสามารถ มีความสามารถในด้านพลังโจมตีที่สูง ทักษะวงแหวนวิญญาณของเฉินซิน ทักษะที่สอง กายดุจกระบี่ ทักษะที่สอง กายดุจกระบี่ความสามารถ ทักษะการป้องกัน ทักษะที่สาม ดุจปีกกระบี่บิน ความสามารถใช้กระบี่เป็นพาหนะในการบิน ทักษะที่ห้า พลานุภาพสะเทือนรอบทิศ ความสามารถกระบี่เจ็ดเล่มป้องกันการโจมตีรอบทิศ ทักษะที่หก หมื่นกระบี่หวนตระกูล ความสามารถ กระบี่นับหมื่นพุ่งโจมตีศัตรูพร้อมกัน ทักษะที่เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธ ทักษะที่แปด หมื่นกระบี่ทะลวงเวหา ความสามารถยังไม่ทราบแน่ชัด ทักษะที่เก้า เทพและปีศาจแยกเป็นสอง ความสามารถแยกอากาศเป็นช่องว่าง มีดาบนับไม่ถ้วนโจมตีศัตรู ทักษะอื่นๆของเฉินซิน กระบี่ลมปราณ กระดูกวิญญาณยังไม่ทราบแน่ชัด เฉินซินในวัย เจ็ดสิบสอง ปี เขาได้เข้าสู่ระดับที่ เก้าสิบสอง ในปีเดียวกัน พ่อของเฉินซินได้ท้าประลองกับเชียนต้าหลิว และเสียชีวิตในที่สุด ก่อนเสียชีวิต พ่อของเฉินซินได้บอกระหว่างความต่างของ เก้าสิบเก้า และ เก้าสิบเจ็ด นั้นว่าห่างกันเพียงใด หลังจากนั้นอีก สิบ ปี เฉินซินได้บรรลุระดับที่ เก้าสิบหก และพัฒนาเข้าสู่ระดับที่ เก้าสิบเจ็ด ในเหตุการณ์ที่สำนักวิญญาณยุทธถล่มสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ คนที่สอง กูหลง พลังวิญญาณระดับ เก้าสิบห้า ตอนจบภาคหนึ่ง ฉายา พรหมยุทธ์กระดูก วิญญาณยุทธ มังกรกระดูก วงแหวนวิญญาณ วงแหวนวิญญาณฉบับนิยาย สองเหลือง สามม่วง สี่ดำ วงแหวนวิญญาณฉบับอนิเมะ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ ทักษะวงแหวนวิญญาณของกูหลง เปิดเผยมาแค่สามทักษะ คือ ทักษะที่สี่ คุกกระดูก ความสามารถ กระดูกผุดขึ้นมาจากพื้นขังศัตรู วงแหวนวงที่เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธ ความสามารถยังไม่ทราบแน่ชัด วงแหวนวงที่เก้า เทวะมังกรแปรกระดูก ความสามารถเป็นร่างมังกรขนาดใหญ่ กูหลงเป็นผู้อาวุโสของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ รักและเป็นห่วงนิ่งหลงหลงมาก มักจะทะเลาะกับเฉินซินอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของนิ่งหลงหลง ในตอนสุดท้ายของสงคราม ทั้งสองคนพยายามพุ่งขึ้นไปเพื่อปกป้องถังซาน เพราะว่าเขาคิดว่าฝั่งเขามีเทพแค่องค์เดียวจะปล่อยให้ตายไม่ได้ จนสุดท้ายโดนปีปิตงฆ่าและร่างกายแหลกละเอียด